แหม ครั้งนี้เราได้มาเที่ยวไกลจังเลยเนาะเนียนธรรมชาติที่นี่ก็แบบว่า โอ้ my god นะ
นั่นดิ รู้งี้มาตั้งนานแล้วเนี่ย
เออว่าแต่พวกเราจะไปไหนกันก่อนดีอ่ะ
เราว่าไปเที่ยว3,000โบกดีกว่าไหม วิวที่นั่นน่าจะสวยดีนะ
งั้นพวกเราไปกันเลย
โอ้ย บรรยากาศดีว่ะแต่หนาวไปนิดนึง
แกจะบ่นทำไมวะ พามาตั้งไกลแล้วเนี่ย
โอ้ก็แค่ภูมิแพ้โรคหนาว
เออเฮ้ยงั้นเราไปดูทางนู้นกันดีกว่าไปไหม
ไปดิ
นะ
迫るショッカー地獄の軍団、我らを狙う黒い影、世界の平和を守るため Go Go Let's go 輝くマシン、ライダージャンプ、ライダーキック、仮面ライダー、仮面ライダー、ライダー、ライダー。
หวยโอกอันนี้หวยโอกอันนี้เยอะ
พี่ หายไปเนี่ยเดี๋ยวผมจัดการเอง เฮ้ย หมอ กูบ่หนาแนมกลับมาเลย พวกนายเป็นใครวะ
เป็นไผ
ทำไมมานั่งอยู่โต๊ะนี้
เป็นหยัง
รู้ไหมว่าโต๊ะเนี้ยโต๊ะลูกพี่เรา
หูบ่
ฮะพวกนายมาใช้อย่างเงี้ย มันล้ำหน้าเข้าใจเปล่า
เข้าใจบ่
เข้าใจเปล่า
เข้าใจบ่
ต้องเกรงใจกันบ้าง
แม่น
เล่นมองอื่น ไม่เล่นมองนี้วะ โอ้ เชิญครับลูกพี่โอ้เชิญครับลูกพี่ผม โอ้ยตายกู
หัวใจก็มีด้วย
คำว่าผสมเกสรหรือไม่ ไม่ให้เราไปดูที่
เฮ้ยนิน ทำไมขยะมันเยอะอย่างเงี้ย
ไม่ให้เราไปดูที่ตรงแป้งของมันนะครับสองถึงได้มีภาพเปลี่ยนสีครับ รอบแรกจะอยู่ข้างล่างกูก็เพิ่งไปรู้มานะครับ
เฮ้ย นี่มันสถานที่ท่องเที่ยวนะเว้ย
ตอนนี้น้ำที่หลีผีใสแล้วนะ
ใช่อะ
ที่คอนพะเพ็งแปลกมาก
นั่นดิ
คือผมพาลูกค้าไปเที่ยวเดือนธันวาช่วงวันที่10เฮ้ย
เอาไงดี
บ้านเราน้ำยังขุ่นทำไมหลีผีคอนพะเพ็ง
เราเก็บกันดีกว่าวะ
มันใส
อ่า
สาเหตุที่มันใสเพราะว่า เวลาที่มันไหลหินก้อนนี้ไหลมาจากที่อื่น
แซ่บเนาะ
แซ่บ
หินก้อนนี้ไหลมาจากภูเขาไฟของเราก็มี
โอ้ เบิดเลยตัวนี้ โอ้
เฮ้ยพี่ ทำไมทำอย่างเงี้ย
เอา นี่มันขยะได้ ขยะเอากินง้อกรุงทิมเนาะเนาะ
แม่นจะไปกินเนี่ย้จีห่อมาหวานใช่ไหม
โอ โอ้ว้าวเป็นแปลก
ก็ถังขยะมันอยู่แค่นี้พี่ทำไมไม่ไปทิ้งอ่ะ
มันอยู่ซ้ำนี่ยังได้คันเฮาย่างไปมันก็ไกลเติบอยู่ได้ เมื่อยขา
เดินไปแค่นี้ขาจะหลุดไหมคะ
จมหลายครับ จังได๋ซุมผมเฮ็ดมื้อนี่มื้อหน้ามันก็มีคนมาเก็บ ผมเฮ็ดมื้อนี่ หินมันก็บ่หลุบลงเป็นทรายดอก
แล้วพี่ก็จะไม่เก็บไว้ให้ลูกหลานของพี่ดูมั่งเหรอคะ
หันไปเบิ่งหม่องอื่น
แล้วถ้าที่อื่นทำเหมือนพี่ล่ะ
มันก็เป็นคือกันนี่นะ
แล้วถ้าทุกคนทำเหมือนพี่ล่ะ
มันก็เป็นคือกันตัวเนาะ
หัดมีความรับผิดชอบหน่อยนะครับ
โอ้ จมหลายครับ เอามาลูกพี่ นี่ ซุ่มกรุงเทพกรุงไทย ออมสินจักรแลนลูกพี่ปะ ลุกขึ้น
ไปไป ไปเถียงเขา
มักอนุรักษ์บ่ครับเก็บเห็นเบิดเด้อเข้าใจ
ไม่วะ
อย่าไปสนใจเลยพวกเงี้ย
หรือว่ามันสิเป็นแนวเขาว่าอีหลีวะออมสิน คันบ่มีคนดูแลรักษาสิ่งเหล่านี้ก็คือสิบ่คงอยู่ จนฮอดซุมื้อนี้ ซุมเฮาก็คือสิบ่ได้เห็นดอกคือ เอาจั่งซี้ซะ ดูแลดีกว่า ดีกว่าทำลาย
แม่
เฮาสิอนุรักษ์
เพื่อบ้านเกิดของเฮา
เฮ้
เดี๋ยวค่อยโทรมานะเดี๋ยวทำธุระก่อน จ้าดีจ้ะ
ไอ้ครับไอ้ครับ
ครับมีอะไรครับ
ไอ้ที่ดูดบุหรี่ม่วนนั่นบ่ครับ
อ๋อใช่ครับทำไมเหรอ
อันเวลาไอ้ดูดแล้วนี่ ยามไอ้ถิ่มลมอะรบกวนไอ้ดับไฟมันเลยครับ คันไอ้สูบบุหรี่แล้วไอ้บ่ดับมันนั่น สมมุติว่าไอ้ไปถิ่มใส่กองหญ้าแนวนั้น ธรรมชาติบ้านนี่บ้านผมเนี่ยครับ คันไอ้ถิ่มแนวนั้นมันอาจสิไหม้
อ๋อ
ไอ้เข้าใจเนาะครับเนาะตัวนี้มันเป็นอุทยานแห่งชาติเป็นบ้านเกิดผม
ครับ
คันซั่นผมก็ต้องดูแล
อ๋อครับครับ
นะครับ
ครับ
ขอบคุณครับผม
ครับ
ยามนี้ซุมผมรู้แล้วครับว่า ความสำคัญของธรรมชาติกับสิ่งแวดล้อมนี่ มันสำคัญขนาดใด คนเก่าคนแก่เพิ่นถึงอนุรักษ์รักษามันไว้ ซุมผมก็สิเฮ็ดคือกัน สวัสดีครับ ครับผมสวัสดีครับวันนี้พวกเรากันเองฟิล์มอยู่ที่โรงเรียนวิจิตราพิทยานะครับ ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายสองกำลังจะบ่ายสาม
เพิ่งจะบ่ายสอง
เพิ่งจะบ่ายสอง และอีก7 นาทีบ่ายสองนะครับ
กำลังจะบ่ายสอง
และตอนนี้เรา ก็กำลังจะออกไปรับน้องพลอยนะครับผม อยู่ทางพิบูลซึ่งวันนี้เราจะไปถ่ายหนังถ่ายทำหนังสั้นที่ โขงเจียม วันนี้สมาชิกมีทั้งหมดตอนนี้7 คนได้แก่
สวัสดีครับเบียร์ครับ
อ๋อ안녕하세요นีนค่ะ
แอมค่ะ
เฮ้ยมึงอะ
ฮะ กุ้งครับ
สไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมนพ่อ
โทนี่
และเท่นะครับแล้วก็เต้ครับ
เต้ครับ
โอเคนะครับตอนนี้เรา สมาชิกเราไปกันประมาณ เท่านี้ฮะเท่าที่เห็น7 คนเท่านั้นเดี๋ยวจะไปรับน้องพลอยครับ เจอกันที่นู่นแล้วกันจะอัดไปเรื่อยนะครับผมไม่อยากอัดมากครับอัดไปรอบเมื่อกี้นี้ความผิดผมครับผม ลืมเปิดไมค์นะครับ โอเคบ๊ายบายบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อย เจอกันเจอกัน
บ้านน่ะบักสองตัวนี้
บ๊ายบายครับกำลังเล่นแมงมุมมันอยู่
ครับผมสวัสดีครับวันนี้พวกเรากันเองฟิล์มนะครับอยู่ที่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีนั่นคือน้ำตกไส้สวรรค์นะครับผม ตอนนี้รู้สึกคนจะเยอะ เยอะเกินไป ไอ้กูจะพูดอะไรวะเนี่ย
ไม่ต้อง
กูพูด
ไปไหนหมดอะสมาชิกเรา
ตอนนี้เราจะใช้ สถานที่ตรงนี้เป็น ฉากที่สองนะครับนั่นก็คือ ฉากอนุรักษ์นั่นเอง กดปิดแล้วก็ไปทำงานดีกว่า นะครับพอแล้วครับ
ยาฮูยาฮู
ทำงานแล้ว อยากไปทำงานเสาร์ มา
และจอนเจ้ายกหน้าให้คอยอันหนึ่งตามบอลเอาไปอีกเรา
ถ้าจะนอนต่อ
บ่เทียบตามกะเอาไว้ซื้อ
เอาไปซื้อ
จะเบิ่งตาม
มันสินอนเคลียร์ไปพอเคลียร์พอคอย
เออแล้วเอาไปอยู่
เครียดพอคอย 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 แต่ว่าขั้นนอนมือนี่ต้องมาสรุปงานรอบกองไฟกัน
ว่า
เพราะว่าสรุปงานเฮาประชุมงานต่อไปนำงานต่อไปงานต่อไปอ้ายสิให้นีนเป็นผู้กำกับอ้ายสิเล่นเอง
อุ้ย
แน่ อิหยังอ่ะ
ยาเสพติด
ให้ทักษิณเป็นมือกลองเนาะ
เนียน
ไม่งานต่อไปทักษิณ
อ้ายบอกดีๆเลย
เป็นนักแสดง
เห็นบ่
เด้
ถ่ายไปตั้งโดนเธอเป็นหยังมา
เนียน
งานต่อไปทักษิณ
ฮะ
บ่ได้เฮ็ดหยังเด้บางหันนั้นบันทึกเอง
อ้ายบ่ได้บอกอ้ายบ่ได้กินแรงไผ
อิหยัง
แต่สองเรื่อง
เหมือนรู้สึกว่า
ให้นีนคิดเอา
เรื่องที่แล้วก็บอกว่าสิให้เป็นผู้กำกับลองตัดสินต่อ
ตัวใดตัวนี้บ่
ตัวที่แล้ว
บ้า โอ้ มันเฮ็ดยาก แม่
ทุย
เปิดดวงใจให้กว้างกว่า จากทะเล สู่ภูผาพเนจร รอนแรมหารังนอน บางตอนก็เดินลำพัง สับเปลี่ยนเปลี่ยนเวียนไปไม่ซ้ำกัน นั่นแหละชีวิตนักเดินทาง อยากให้เธอได้มาด้วย โลกจะสวยขึ้นหลายเท่า และยามเช้า จะเฝ้าคอยดวงตะวัน จะโบกบินทั่วไพรป่า และดื่มกินแสงจันทร์จ้า เก็บความงามจากปลายฟ้า มาคืนเมือง รอนแรม